วันนี้น้องคนรองพาโจเซฟไปซื้อสูทใหม่เพื่อเอาไว้ใส่ไปงานหมั้นที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้แล้ว เป็นงานหมั้นของน้องชายคนรองของอาริฟค่ะ ตอนแรกโจเซฟลองสูทไปสองสี ก็คือสีดำกับสีน้ำเงิน แต่สุดท้ายก็เลือกสีดำอย่างที่เห็น แต่กล้วยน่ะชอบสีน้ำเงินมากกว่า คือวันนี้กล้วยกับอาริฟไม่ได้ไปช่วยโจเซฟเลือกชุดค่ะ เพราะว่าเรามาช่วยแม่ย่าทำความสะอาดบ้าน อีกอาทิตย์เดียวก็จะถึงงานหมั้นแล้ว รับรองว่าบานาน่าจะถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนได้รับชมกันเหมือนเดิมอย่างแน่นอนสำหรับผู้ติดตามใหม่ที่กำลังสงสัยว่าอาริฟมีน้องกี่คนกันแน่ อาริฟมีน้องชายสามคนค่ะ แล้วอาริฟก็เป็นพี่คนโต โจเซฟเป็นน้องคนสุดท้อง ลูกหลงที่ห่างกับพี่ชายคนโตถึง ยี่สิบ ปี จนบางทีคนคิดว่าโจเซฟเป็นลูกติดของอาริฟเพราะว่าหน้าเหมือนกันเกิน แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นน้องชายค่ะเพราะปู่กับแม่ย่ามีแค่ลูกชายสี่คนเท่านั้น ซึ่งลูกสะใภ้คนแรกที่แต่งเข้ามาก็คือกล้วยที่เป็นสะใภ้ใหญ่ ส่วนสะใภ้คนที่สองที่แต่งเข้ามาก็คือสะใภ้สามและสะใภ้คนที่สามที่กำลังจะแต่งเข้ามาล่าสุดก็คือสะใภ้คนรอง ไม่งงเนอะคือน้องชายคนที่สามดันแต่งงานก่อนพี่คนรองซะงั้น ซึ่งตอนนี้ก็จะเหลือแค่สะใภ้เล็กแล้วนะคะ ส่วนบานาน่าก็คงจะไม่ได้ไปซื้อชุดใหม่ เพราะจะใส่ชุดสีม่วงชุดเดิมที่เคยใส่ไปงานหมั้นของน้องชายคนที่สามเมื่อปีที่แล้ว คือกล้วยสงสารพ่อปู่กับแม่ย่าค่ะ เพราะว่าปีนี้หนักหนาสาหัสมากจริงๆ งานแต่งของน้องชายคนที่สามก็เพิ่งจะจบไปเมื่อเดือนกรกฎาคม ตอนนี้ก็จะมาจัดงานหมั้นอีกละ หาเงินกันแทบจะไม่ทันเลย อีกอย่างชุดนั้นก็ใส่แค่ครั้งเดียวเอง เสียดาย ส่วนคลิปจ่ายตลาดก็กำลังตัดอยู่นะคะ พอดีช่วงนี้ก็ไปช่วยแม่ย่าเตรียมงานหมั้นของน้องคนรองอยู่ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด พรุ่งนี้ก็จะได้รับชมกัน